Back it up like a Tonka.
เชิญนั่ง
ได้เลยครับ
อบอุ่นมากๆ
อบอุ่นมากๆครับผม
ไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆ ที่เราจะได้คุยกับน้องพีพีเรื่อง passion สำคัญของน้องเลยก็คือเรื่องของรถยนต์นั่นเอง
ครับ ครับผม
แฟนคลับน้องพีพีรู้เป็นอย่างดีว่าน้องพีพีชอบรถยนต์มากๆ
ครับ
ชอบรถยนต์มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
คือจริงๆตัวพี่เองพี่เป็นคนที่ค่อนข้างชอบแบบเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์หรือว่าอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กๆแล้วครับผมตอนเด็กๆก็จะแบบเหมือนเราก็เปิดเว็บไซต์ดูตลอดเช็คตลอดว่าโอเครุ่นนี้ปีนี้ออกใหม่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าเหมือนตอนเด็กๆเนี้ยพี่ก็จะหารถที่จะแบบขับไปตอนแบบไปเรียนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่เขาก็จะให้เลือกอะไรเงี้ยครับผมก็เลยได้มีโอกาสได้แบบไป
ครับ
explore ตัวเองช่วงนั้นมาแล้วก็ได้แบบดูรถมาหลายๆแบรนด์มากซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็น Aston Martin ด้วยครับผมที่แบบเหมือนเราก็เห็นรุ่น Vantage ตัวเนี้ยตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะว่ารุ่นนี้ก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วครับผมเราก็ได้มีโอกาสเห็นตั้งแต่แบบช่วงแรกๆก็จะเป็นแบบรถที่เป็นสีแบบเลมอนอะไรอย่างเงี้ยเราได้มีโอกาสดูเรารู้สึกว่าเนี่ยก็ถ้าได้มีโอกาสสักครั้งหนึ่งก็อยาก จะมี Vantage เป็นของตัวเองเหมือนกัน
ครับ รู้จักแบรนด์ Aston Martin ครั้งแรก
ครับ
จากที่ไหนครับ
ก็ เหมือนน่าจะคล้ายๆกันทุกคนน่าจะแบบหนังเจมส์บอนด์อะไรอย่างเงี้ยครับผมที่ตัวพี่เองก็ได้มีโอกาสดูมาแต่แบบโอ๊ยแรกๆเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้มีโอกาสเห็นรถ Aston Martin ที่เป็นพวกไม่ว่าจะเป็นแบบ concept car หรือว่าเป็นตัวจริงๆอะไรเงี้ยในหนังด้วยครับผมก็รู้สึกว่าแบบ มันเป็นรถที่มี character มากๆแล้วก็สำหรับพี่มองว่ามันมีดูมีเสน่ห์มากๆครับผม ได้มา config เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคก็เลยตัดสินใจว่าเป็นเอาเป็นรุ่น Vantage
ได้ครอบครองเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ได้ขับแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นสีอะไรครับของน้อง
ได้ขับแล้วครับรอมาประมาณ ของพี่น่าจะเป็น Xenon Grey ครับผม
เป็นสีเทาเข้ม
สีเทาเข้มๆมันจะมีแบบ metallic นิดนึงอันเนี้ยครับ
ๆนี่นะครับ อยู่ในรูปเลยเท่มากเลยอ่ะ
ครับ
ตั้งแต่ได้ครอบครองไปรู้สึกยังไงบ้างครับคันนี้
ก็ จริงๆก็รู้สึกสนุกกับมันนะครับหมายความว่ามันก็มี character หรือว่าลักษณะการขับขี่ที่มันเฉพาะตัวมากๆแล้วพี่เองพี่รู้สึกว่าเหมือนเวลาเรา เราตัวพี่เองพี่เลือกรถสักคันหนึ่งพี่ชอบความที่ตั้งใจเลือกเป็น Ceylon Grey แล้วก็ข้างในแบบ customize เป็นสีดำอะไรเงี้ยเพราะพี่รู้สึกว่าพี่อยากได้รถที่ขับทุกวันแล้วพี่จะไม่เบื่อ และพี่รู้สึกว่ามันก็ยังมีดูมีสไตล์ดู stylish ดูมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่า Aston Martin ก็เป็นอีกแบรนด์ที่พี่ชื่นชอบมากๆ แล้วก็ตัวรถที่config มาก็ถูกใจพี่มากๆเหมือนกันครับ
สะท้อนความเป็นตัวตนออกมาได้นะ
ครับเฉียวๆมานิดหน่อย เขาซ่อมไวอยู่นะฮะ ก็ครั้งแรกที่ได้ขับใช่ไหมครับก็อาจจะมีแบบไม่ชินบ้าง แต่ตัวพี่เองคือปกติพี่ขับไซส์เล็กกว่านี้ครับรถพี่ขับเป็น roadster ตลอดตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็น GT ก็รู้สึกว่าเออมีช่วงแรกๆที่เราอาจจะยังแบบไม่ชินบ้างอะไรเงี้ยแต่ขับไปแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวเลยก็ เข้ากับรถได้เลย แล้วก็จริง ๆ แบบตัวรถเนี่ยทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้ยขับยากหรือเปล่าขับทุกวันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่า Aston Martin ตัว Vantage ตัวเนี้ยขับได้ทุกวันจริง ๆ นะครับ แล้วก็ขับค่อนข้างง่าย แล้วก็สนุกมากๆที่ทุกครั้งที่เราได้ขับกันด้วยครับผม
ให้น้องพีพีขับให้ จะเลือกใครครับ
เลือกใครดีอ่ะ อาจจะเป็น คนที่เรารัก ก็คุณพ่อคุณแม่แล้วกันคุณพ่อคุณแม่ ครับ
เป็นคนร้องเพลงในรถไหมครับ
ก็มีบ้างนะครับบางครั้งแบบเหมือนเราจะขับไปทำงานอะไรเงี้ยเราก็ฟังเพลงก่อนวนไปอะไรเงี้ยฝึกร้องเพลงไป ตัวพี่เองพี่ก็ค่อนข้างฟังเพลงบนรถเยอะมาก เพราะว่าเวลาส่วนใหญ่ก็น่าจะอยู่บนรถนี่แหละครับเพราะว่าแบบบางทีรถติดอะไรเงี้ยชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยเราก็ได้ใช้เวลาบนรถแล้วก็ฟังเพลงเล่นโทรศัพท์บ้างเวลาแบบรถติดๆอะไรเงี้ยครับผม
สมมุติว่าตอนนี้ขับรถอยู่คนเดียว
ครับ
จะร้องเพลงสักท่อนหนึ่งให้เราฟังได้ไหมครับ
ขับรถอยู่คนเดียวอะฮะเพลงอะไรอะ จะมาเล่นกับไฟ ร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันต่อตอนเย็น โอเค ไป config รถยัง โอเค รู้เรื่อง
ไหนใครจบจากตรงนี้แล้วจะตามไปชั้น2นะครับ AstonMartinBangkok นะครับ มีโชว์รูมอยู่ด้านบนนะครับ สามารถไปเลือกดูไป config รถหรือเชิญชวนหน่อยนะครับฝากน้อง
ได้ครับก็เชิญชวนอีกรอบนะครับ ไป config รถกันนะครับผมข้างบนนะครับของทาง Aston Martin ก็อย่างที่พี่อู๋บอกไม่ได้มีแค่ Vantage นะครับผม Vantage ก็มีตัวเปิดประทุนด้วย Cabriolet DB DBX นะครับผมมีอีกเยอะเลยหลายรุ่นมากๆอยากฝากทุกคนไปดูกันด้วย
ใช่ครับหวังว่าคงจะคุ้มค่าสมการรอคอยนะครับ ได้พูดคุยกับน้องใน passion เรื่องที่น้องสนใจเรื่องรถยนต์นะครับ น้องฝากผลงานเอาไว้มากมาย แล้วก็วันนี้ช่วงเย็นเนี่ยมีกิจกรรมต่อเนื่องด้วยนะครับที่เราหลายคนก็จะติดตามกันต่อไปนะครับก็ขอฝากงาน
ครับ ได้ครับ
MGC Asia Mobility Expo นะครับที่สยามพารากอนแห่งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณน้องพีพีอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่อู๋ครับขอบคุณครับ